ฮัลโหล มันสั่นได้ไหมสาร เออ
น้ำฝนที่หยดโปรยปรายรินรดหยาดไหลจากท้องฟ้ามน ช่างเหมือนน้ำตาของคนรินไหลเอ่อทนเมื่อยามเศร้าหมอง แต่ว่าน้ำฝนเคลื่อนไหวผ่านพ้นตามฤดูกาลหมุนเวียนเดือนปีผันผ่านร้อนหนาวสลับกันนั้นเรื่องธรรมดา ต่างจากใจคนวุ่นวายสับสนเกินจะคาดการณ์กี่วันกี่เดือนพ้นผ่านทุกตรมร้าวรานไม่เคยลืมเลือน อยากให้น้ำฝนชะล้างใจคนพ้นความผิดหวัง พัดไปกับสายฝนไหลหลั่งสดใสอีกครั้งเมื่อหลังฝนซา
ตอนนี้เขา
เขียงไม่มี
อะไรนะพอเจอกล้องเราสั่นเลย
ใส่เตรียมสูตรยัง ตะวีเตรียมสูตรยัง
เต็ม
แล้วให้ต้องให้เขาเท่าไหร่
ขา หนูให้เขา50หรือ60
เออแต่ว่า
สอง
ฉันสับมาก่อนเลยไปปะ
แม่มันต้องกระดุกกระดับอย่างนี้
อุ้ยหอมปลาร้าหอม
อย่าเละไปอ่ะ แต่มันเป็นของหมักของคนใต้ไง ภาคอีสานเหนือเราแม่ปลูกในสวนตรงนั้นเลยนะ ไม่รู้เลย
ไม่ล้างก่อน
ก็ล้างไงคือล้างแล้วคือเราไม่เห็นนะมันแดดหลายวันนะมันก็ไม่ติด
กินแล้ว จาน
ค่ะแป๊บนึงหนูหาที่เสียบก่อน
รอไก่ KFC
เต็งหนึ่งไม่ต้องมามองเลย
KFC เดี๋ยวกินทีหลังก็ได้กินที่ถังอร่อย
เอากินกิน
ไปเลยไปที่อื่นเลย
ไม่ต้องเอา
ไป ไปเลย ไม่ต้องมองหน้าไม่คุยด้วยหรอก หนี
น้ำปลาก็ใส่ไปหน่อย พยายาม
แม่ขอยืมห้องเลยนะ
พยายามทำจะไม่ให้เค็มเพราะ
กินน้ำยากับส้มตำ
อ้าว ใครอยู่ในห้องวะก็มีแม่เลย
แล้วหนูเอาทองมา
ท่านจะใช้
KFC รถติดฝนตก มาใส่เนี่ยแต่ว่าอย่างว่า
แล้วมันมีปีกทำไมไม่บิน ไก่แค่สิ
อ้าวแล้วจานไม่หายไปไหนนี่
มันเจ๊บวงไงเอา
อ้าว
เอา
เอานั่นอันน่ะ
แค่
นี่อันนี้
เอา
เอาเลย
จะอ่ะ
มา
เอาอย่าบัวไปหาที่นั่งภาษาปาวียกเก้าอี้
ไม่ต้องหรอกมันยืน
ยกเก้าอี้นะออกมา แกมนั่งมุมเนี่ยพี่สารก็เขาจะดูกล้องแก
ไปไปจะไปก็รีบไปกิน
เขาก็ไปงานสมาคมชมเพื่อน
เอาถุงไปด้วย
เออ
ห่อกลับมาเลยนะ
นั่นแหละเอา
เอากระเพาะปลานะ
แกะ ฮะ
เอากระเพาะปลา
ถ้าเป็ดได้ไปปักกิ่ง
เออส่งไลน์มามีอะไรมั่ง
อืม
แล้วก็ห่อมา
ออเดอร์
และโภชนาเออ ตู้เลย ผัดให้ไหน
นี่กะวิผักในสวนนั่นเนี่ยพี่สาร
นะ
ผักสวนนั่นเนี่ย
ไอ้นี่มันต้องกินกับลาบต้องกินกับส้มตำมันยังไงไม่รู้
ใช่
กรอบดิ
แปลกๆกรอบไม่กรอบ
คือมันไม่มีอะไรกินไง เราเอาเฉพาะที่หาได้เนี่ยฉุกเฉินเนี่ย
ซื้อลาบมา
มันปลูกง่ายเหรอผักอันเนี้ย
อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
ส้มตำอร่อยมะกอกมันกรอบ
อันนี้ก็ตั้งแต่ปลูกมาเด็ดมาแล้วยอด
มะกอกมีเปล่าแก
เดี๋ยวนี้เหลืออยู่สองยอด แต่มันก็ติด
บัวมะกอกมีเปล่า
ก็มีเท่าที่เห็นนั่นแหละ มีเท่าที่เห็น แต่มันก็ถามว่าติดยากมันก็ติดง่ายพี่สันนี่ติดหมดแล้วเนี่ย
แล้ว
กรอบดีอ่ะ
นะมันก็อร่อยนะ
ออกมาแล้วติดฝนวางแล้ว
ซื้อตลาดมาตั้งแต่วันอะไรวันอาทิตย์น้องกันไม่กลับบ้าน
อืมค่ะ
อืมคือก็ใครพรุ่งนี้ว่า ว่าเย็นนี้ ไม่เป็นไร
กระเป๋าเลยทุกอย่างเก็บได้ทุกอย่าง
โอเคโอเครู้เรื่อง
เก็บมาหมด
บัวเลย
มาอยู่นี่รู้สึกว่ากินอะไรสบายใจนะคือเหมือนดมกระเป๋า
อ่ะแล้วตอนนี้อ่ะนี่มันยังตกอยู่เลย
เนี่ยแต่พอสิ้นเดือนแล้วเริ่มไม่สบายใจ
ใส่มะนาวเหรอ
หลบฝนอยู่
ต้องคนให้มัน
เอ้าทำไม
หนัว
โอ้
มันจะช่วยเลย
ต้องคนสิคนไม่คนเนื้อป่านก็เหยียบตกข้างล่าง
โอเครู้เรื่อง
แต่เขาเรียก
อยากให้น้ำฝนจางล้างใจคนพ้นความผิดหวัง พัดไปกับสายฝนไหลหลั่งสดใสอีกครั้งเมื่อหลังฝนซา